ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันอีกแล้วนะครับนี่คือรายการ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้ดูอย่างไรให้รวยต้องดูตัวอย่างดีๆของรายการที่เราจะหยิบยกขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการสนทนาการเสวนาซึ่งในบทบาทของห้องประชุมอะไรต่างๆเหล่านี้จากการเรียกร้องของผู้ชมเนี่ยเราจัดให้ครับแล้วก็จัดมาเสนอกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปสู่ช่วงของสนทนา The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่นั้นเราจะไปดูในแวดวงกันก่อนนะครับถ้าหากว่าดูในเรื่องของเส้นทางคมนาคมในอาเซียนวันนี้เนี่ยนะครับรอบด้านของเราก็ถือว่าเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับโดยเฉพาะสายการบินของเราเนี่ยนะครับและวันนี้นะครับนกแอร์เปิดประตูสู่พม่าอีกแล้วนะครับเส้นทางบินต่างประเทศดอนเมืองย่างกุ้งนะครับนกแอร์สายการบินคนไทยให้บริการทุกเที่ยวบินด้วยรอยยิ้มเปิดตัวเส้นทางการบินต่างประเทศเส้นแรกด้วยการบินดอนเมืองย่างกุ้งของประเทศพม่าสัมผัสเสน่ห์ของธรรมชาติและความหลากหลายทางวัฒนธรรมน่าสนใจมากทีเดียวนะครับโดยเริ่มให้บริการเที่ยวบินตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2556 เป็นต้นไปไปฟังเสียงของคุณพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสายการบินนกแอร์มหาชนดูนะครับว่าเขาพูดเอาไว้อย่างไรและนกแอร์ก้าวไปถึงไหนอย่างไรไกลอย่างไรแล้วก็มีความสะดวกสบายอย่างไรบ้างครับ
เหตุผล ทำไมถึงมั่นใจที่จะไปย่างกุ้งนะครับ ประเทศพม่าเป็นประเทศที่เปิดใหม่นะครับในระยะปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่า ทุกคนขณะนี้เนี่ย ก็อยากจะไปสัมผัสพม่ารวมทั้งโลกนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียว แต่ประเทศไทยของเราขณะนี้เป็น gateway ที่ใกล้ที่สุด และก็มี demand ที่สูงที่สุดที่จะนำพา ให้มันง่ายขึ้นด้านของการเดินทางระหว่าง ประเทศต่างๆเนี่ยให้เข้าพม่านะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางสายการบินนกแอร์เองเนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจนะครับที่จะ ให้พม่าเนี่ยเป็น first international routing ของเรา ที่จะบินเข้าไปนะครับไม่ใช่แค่เข้าไปยางกรอย่างเดียวเราเข้าไปแล้วที่มอลำใหญ่นะครับเมืองที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักเพราะเป็นเมืองที่เล็ก แต่ในขณะเดียวกันหลังจากที่เราเข้าไปเปิดแป๊บเดียวก็จะมี บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทที่สนใจที่เข้าไปลงทุนแล้วก็สังเกตได้ว่าการที่เราเปิดไปพม่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ พา tourist เข้าไปแต่ว่า เราไป สร้าง communication link ระหว่าง business กับ การทำตลาดด้วยนะครับของประเทศไทยเอง แล้วก็ย่างกุ้งก็เป็นเมืองหนึ่งที่ popular มากในการที่จะนำพาพวกคนต่างๆเนี่ยไปเจอรัฐบาลนะครับแล้วก็นาปิดอก็เป็นเมืองในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือเหตุผลที่ไว้ทำไมเราถึง เลือกที่จะไปย่างกุ้งเป็นเมืองแรก
ตัวมอลำไยที่เราเปิดไปอะค่ะพี่ตัว Carrying Factor มันเป็นยังไงบ้างคะ
มันเพิ่งเริ่มมาจ้ะคือเป็นความที่เมืองยังเป็นเมืองเล็กอยู่เนี่ยเราใช้เครื่องบินเล็กอยู่แล้ว ก็อยู่จริงๆแล้วก็อยู่ประมาณสัก 40-50% load factor แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วที่ย่างกุ้งนี่คาดไว้เท่าไหร่อะคะ
ย่างกุ้งก็อยู่ที่ประมาณคงจะเริ่มต้นด้วยต่ำสุดคือ 70% มันน่าจะเกินอยู่แล้วเพราะว่า demand ที่จะเข้าไปเนี่ยสูงมาก
เนปิดอว์นี่จะได้เห็น
จะเอาย่างกุ้งก่อนทีละเมือง <laughs> เอาแม่สอดมอลำไยแม่สอดย่างกุ้งกรุงเทพย่างกุ้งก่อน แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆขณะนี้เราบินย่างกุ้งมีเครื่องบินพอสำหรับบินแค่ จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ ไปย่างกุ้งจันทร์1 November นี้ แต่ในขณะเดียวกันแล้วพอหลังจากDecember ปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะมีบินไปกลับ ย่างกุ้งด้วยในวันเดียวกันแล้วก็ใน first of December January ปีใหม่เลยเนี่ยเราจะบินทุกวันวันละ2 flight
อันนี้มีเครื่องบินให้บริการทั้งหมดกี่เที่ยวคะพี่แล้วปีหน้าเนี่ย
ก็มันก็ตอนนี้ก็ประมาณ16ลำแล้วใช่ไหมก็เข้ามาเดือนนี้จะเข้ามาอีก2เจ็ตเข้ามาอีก2ลำแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเข้ามาอีก4ลำ
ที่ย่างกุ้งนี่เป็นนกมินิหรือว่าเป็นนกตัวใหญ่คะ
นกตัวใหญ่อะ
นกตัวใหญ่
นกยักษ์
นกยักษ์
ของเรานกยักษ์ของเราก็ยังเป็นนกเล็กอยู่นะ
737 800
737 800
ตอนนี้ในตลาดเส้นทางกรุงเทพย่างกุ้งมี seat capacity ของนกแอร์แล้วก็สายการบินรวมกันวันละกี่เที่ยว
โอ้ไม่ทราบของคนอื่นด้วยพี่ไม่ทราบ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินเหมือนกันเนี่ยแอร์เอเชียก็บิน TG ก็บินบางกอกแอร์เวย์ก็บินแต่เราไม่รู้ว่าบินกี่ flight พี่ตัวพี่ยังไม่ทราบ แต่ว่าคิดว่า demand ก็ยังมีอยู่
ตลาดยังแข่งขันได้
ที่จะไป ตลาดยังโอเคเลยจ้ะ
และราคา
ในราคาของเราก็อยู่ในราคาแบบไม่คือเราไม่ได้บินไกลมากนะฮะ มันก็เหมือนกับบินไปเชียงใหม่นะ มันก็ 2,000 กว่าบาทมั้ง <laughs> คงไม่แพงกว่านั้นมากเท่าไหร่หรอก
มันหมายถึงว่าการแข่งขันในเรื่องของ route ที่ มันจะรุนแรงขึ้นไหมครับสำหรับเรื่องในราคาของ budget
พี่ว่า demand ยัง oversupply อยู่ อย่าลืมว่าปีหน้าเนี่ยย่างกุ้งก็จะมีเป็นประธานของอาเซียนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเดินทางเข้าพม่าเนี่ย มันนอกเหนือจากแค่คนทั่วไปแล้วก็จะมีพวกรัฐบาลเดินทางเข้าออกกันเยอะ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าน่าจะ demand oversupply
เรามีแผนของประเทศอื่นไหมคะจีนเวียดนาม
ยังไม่จะคือ นกแอร์นี่จะโฟกัสทีละเมืองนะฮะ จากประสบการณ์ที่เรามี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราอยากจะโฟกัสทีละเมืองเพราะว่าเราจะได้ไม่กระจาย การทำงานให้หนักเกินไป เพราะเราเองเป็นคนขี้เกียจเหมือนกันนิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้มันดีจริงๆแต่ละเมืองที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำกำไรได้ แล้วก็สามารถ สร้างธุรกิจของเราได้ด้วยการเติบโต
แหมคิดว่าไปเสร็จไม่ได้ทีเดียวนะครับพอขึ้นไปบนสายการบินนกแอร์นะครับเขาจะบอกว่านกกอนกขอนกคอแล้วก็มีชื่อนกกันทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นน่ารักอีกอันหนึ่งนะครับเป็นจุดขายของนกแอร์นะซึ่งก็เรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจว่ากันอย่างนั้นไม่ได้เชียร์กันนะครับแต่ว่าเราคนไทยจะต้องพูดกันอย่างนี้แหละแล้วก็ฝรั่งก็ชื่นชมนะครับพอต้อนรับของเขาอย่างนี้เช่นนี้เพราะฉะนั้นเราคิดว่านี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งเราช่วยกันหาจุดแข็งกันนะครับว่าบ้านเรานั้นควรจะอยู่ในตำแหน่งใดนะครับเอาละครับวันนี้ครับผมจะเชิญท่านผู้ชมไปพบกันในห้องสนทนาของเราที่เราเตรียมเอาไว้วันนี้นะครับนี่คือ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไปดูในรายละเอียดกันนะครับแล้วกลับมาเชิญครับ
Under the ASEAN Economic Community
AEC,
a single regional common market of Asian countries will be created by 2015.
With an economic value of $1.5 trillion US.
Its objective is to create a competitive market
of over 600 million people in ASEAN countries, offering endless business opportunities.
Are you ready to join this golden opportunity?
AEC opportunities.
Grab it.
Or lose it.
และโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเรากำลังพูดถึงเมียนมา เรากำลังพูดถึงแม่เหล็กแห่งเอเชียซึ่งใครๆก็อยากจะเข้าไปสู่เมียนมากันเพราะฉะนั้นเรื่องราวรายละเอียดเนี่ยเราต้องรู้เขารู้เราเราไปรู้ไม่ได้เราจะต้องไปรู้จากผลงานวิจัยของครูบาอาจารย์ที่ไปทำกันไว้นะครับวันนี้นักวิจัยท่านหนึ่งนะครับที่ได้ประสบความสำเร็จคือดร.วัชรัตน์ ลีลวัฒน์นะครับซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนท่านได้พูดถึงเรื่องโอกาสการลงทุนของอุตสาหกรรมไทยในสหภาพเมียนมาไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวเชิญชวนทุกท่านไปรับฟังรับชมกันครับ
เนี่ยขณะคือเนื่องจากว่า เราอาเซียนเนี่ยมันมีการรวมตัวที่ ค่อนข้างแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับเรากำลังก้าวเข้าสู่อาเซียน Community นะครับในปี 2015 นะครับซึ่งเสาหลักที่สำคัญก็คือว่าอาเซียน Economic Community คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับ มันมีการพูดถึง free flow of capital and free flow of investment นะครับก็คือการเปิดเสรีของการ ของเงินทุนนะครับและการลงทุนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อตกลงนะครับที่เรียกว่า AKIA ASEAN Comprehensive Investment Agreement นะครับที่จะอำนวยความสะดวกนะครับปกป้องการลงทุนนะครับแล้วก็พูดถึงการเปิดเสรีการลงทุนนะครับและคุ้มครองการลงทุนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นอันหนึ่งว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีการเปิดเสรีขนาดนี้มีข้อตกลงเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะดูดีเนี่ยนะครับเมื่อไปลงทุนจริงๆเนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแล้วพม่าเนี่ยก็เป็น หนึ่งในประเทศสำคัญที่เราควรมีการศึกษานะครับแล้วก็ เพราะว่าเนื่องจากว่าพม่าเนี่ยเมียนมานะครับมีการ เปิดประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ ในทั้งของเรื่องการค้าแล้วก็การลงทุนนะครับถือว่าเป็นแม่เหล็กสำคัญจริงๆในภูมิภาคนะครับอันนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่มาของการศึกษาในโปรเจกต์นี้นะครับ ในโปรเจกต์นี้เนี่ยเราได้ศึกษา ผลดีผลเสียนะครับวิเคราะห์ว่าปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยบวกปัจจัยลบในการลงทุนในสหภาพเมียนมานะครับแล้วก็พูดถึงนำเสนอข้อมูลในเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้มีการ ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเหตุผลก็คือเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลของ สหภาพเมียนมานะครับก็คือแผนที่นะครับท่านคงเห็นเยอะแล้วผมจะไม่พูดยาวนะครับเพราะว่าเราแอสไซน์ให้แต่ละท่านเนี่ยประมาณ10 นาทีนะครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษาครับรวบรวมข้อมูลพื้นฐานนะครับศึกษาถึงโอกาสปัจจัยและอุปสรรคในการทำการค้าการลงทุนในเมียนมานะครับนอกจากนั้นยังได้ศึกษาถึงโอกาสและอุปสรรคในการทำการค้าการลงทุนนะครับแล้วเรามีนอกจากมีมิติทางเรื่องของเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับเรามีมิติในเรื่องของสังคมและวัฒนธรรมด้วยนะครับ นักลงทุนนะครับที่จะเข้าไปลงทุนในเมียนมาเนี่ยนะครับควรจะเข้าใจในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมของเขานะครับทัศนคติของคนเมียนมาต่อคนไทยนะครับซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากนะครับต่อนักลงทุนจริงๆเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีเงินอย่างเดียวแล้วจะเข้าไปลงทุนได้นะครับมันต้องมีความสัมพันธ์เข้าใจรู้เขารู้เราเข้าใจในเรื่องของมารยาทวัฒนธรรมต่างๆด้วยนะครับนอกจากนั้นเราได้มีการเสนอโอกาสนะครับและแนวทางปฏิบัติที่ดีในการขยายขอบเขตการค้าและการลงทุนในเมียนมาครับ ขอบเขตของการศึกษาผมไม่พูดนะครับ ข้อมูลพื้นฐานของเมียนมานะครับ เมียนมาเนี่ยเป็นแหล่งที่มีทรัพยากรที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับได้แก่ก๊าซธรรมชาติน้ำมันดิบแล้วก็ทรัพยากรทางทะเลนะครับ ประชากรนะครับ อยู่ในวัยทำงาน 67.5% นะครับถือว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีแรงงานที่พร้อมแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ดึงดูดการลงทุนนะครับ ประชากรทั้งหมดเนี่ย 64 ล้านคนนะครับ ชนเผ่านะครับ 135 เผ่าพันธุ์นะครับเขาถึงมีการเปลี่ยนชื่อจากพม่าเป็นเมียนมานะครับ เราไม่ควรจะเรียกพม่าแล้วจริงๆผมขออภัยที่ติดตั้งแต่ตอนแรกเพราะเราติดมานานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นเมียนมานะครับ เพราะว่าในประเทศเมียนมาไม่ใช่มีคนพม่าอย่างเดียวนะครับ มันมีเผ่าพันธุ์อื่นด้วยนะครับ มีพม่า มีไทยใหญ่ มีกะเหรี่ยง ยะไข่ มอญ อินเดีย จีนนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับ แรงงานอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มีจำนวน 31.67 ล้านคนนะครับอยู่ในภาคเกษตรกรรม 70% นะครับ เพราะถือว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเกษตรกรรมเนี่ยถือว่าเป็น กิจกรรมใหญ่นะครับของ หลายๆประเทศในภูมิภาคเรา ซึ่งประเทศไทยเองก็คือแรงงานส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคเกษตรกรรม ถึงแม้ว่าภาคเกษตรกรรมเนี่ยจะทำรายได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องให้ความสนใจกับภาคเกษตรกรรมเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่และส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่อยู่ในระดับรากหญ้าคนจนนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของภาคเกษตรกรรมนะครับ แรงงานประชากรส่วนใหญ่ 67.5% เนี่ยคืออายุ 15-64 ปีนะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับอัตราGDP per capita เมียนมาเนี่ย ยังน้อยอยู่นะครับ ก็คือ 848 เหรียญดอลลาร์ สหรัฐต่อคนต่อหัวนะครับ อัตราเงินเฟ้อ 5.48% การว่างงาน 4% นะครับ เส้นทางคมนาคมนะครับที่มัน connect ระหว่างเรากับประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับก็คือเส้นทางคมนาคมไทยเมียนมาที่มีจุดผ่านแดนถาวรนะครับแนวทางชายแดนไทยเมียนมา7จังหวัดด้วยกันก็คือ สำคัญนะครับเส้นทางช่วงแม่สอดเมียวดีนะครับเชิงเขาตะนาวศรีเส้นทางช่วงเขาตะนาวศรีกอกะเร็กนะครับแล้วก็ท่าตอนนะครับเส้นทาง ไทยกัมพูชาลาวเวียดนามยูนานอินเดียนี่ก็คือเป็นเส้นทางที่เป็น road network ในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ road network ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า East West Economic Corridor นะครับซึ่งเป็นเส้นทางมาจาก มะละแมงนะครับมาทางแม่สอดนะครับ แม่สอดแล้วก็ ผ่านไปทาง ผ่านภาคกลางประเทศไทยนะครับไปที่พิษณุโลกนะครับมุกดาหารนะครับสวรรณเขตแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆจนถึงเวถึงดานังนะครับเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญนะครับ เส้นทางเมียนมาไทยจีนนะครับก็คือ North South Economic Corridor นะครับ หรือว่าเส้นทาง R3 นั่นเองนะครับขึ้นจากกรุงเทพนะครับผ่านแม่สายท่าขี้เหล็กนะครับแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีเส้นทางรถไฟที่สำคัญนะครับเมียนมาไทยนะครับทางด้านด่านเจดีย์3องค์นะครับเมียนมาจีนนะครับ ในส่วนของเมียนมาอินเดียก็มีนะครับ เส้นทางที่สำคัญด้วยนะครับ อันนี้เป็นสถิติการค้าระหว่าง เมียนมานะครับกับ ประเทศไทยนะครับ มูลค่าการค้าเนี่ยนะครับไทยกับเมียนมาเนี่ยอยู่ที่ 6,300 กว่าล้านนะครับ เมียนมาเนี่ยนะครับถ้าดูสัดส่วนการค้าของไทยกับ ในอาเซียนด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับไทยเนี่ยซื้อขายกับอาเซียนในอาเซียนเนี่ยไทยเป็นคู่ค้าสำคัญกับมาเลเซียนะครับสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียเพราะว่า3ประเทศนี้เนี่ยนะครับมีสัดส่วนมากกว่า 60% นะครับในการค้าของไทยกับอาเซียนนะครับแต่เมียนมาเนี่ยนะครับขณะนี้มีสัดส่วน ประมาณ 6.94% นะครับซึ่งถือว่าถ้าจะคิดแล้วก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับถ้าเล็กจริงๆเนี่ยก็คือ การค้าระหว่างไทยกับบรูไนนะครับก็คือ 0.3% เท่านั้นเองนะครับ ตัวเลขสถิติอื่นๆเนี่ยนะครับผมขอข้ามไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าท่านมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับข้อมูลบางอย่างเนี่ยนะครับถึงแม้จะอยู่ใน PowerPoint slide นะครับ แต่ไม่อยู่ในตัวเล่มอันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านต้องการข้อมูลจริงๆและลึกจริงๆทุกอย่างครบถ้วนเนี่ยนะครับอยู่ในเล่มใหญ่ของเรานะครับ สินค้าที่เราส่งออกไปเมียนมานะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นน้ำมันสำเร็จรูปนะครับเครื่องดื่มเครื่องจักรปูนซีเมนต์เหล็กนะครับสินค้าที่เรานำเข้านะครับแน่นอนก็คือเป็นสินค้าเป็น commodity goods นะครับก็คือเป็นก๊าซธรรมชาตินะครับไม้ซุงนะครับเนื้อสัตว์ สินแร่นะครับสิ่งเหล่านี้ที่เรานำเข้าจากเมียนมานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยความร่วมมือที่ไทยอยู่กับร่วมกับเมียนมาเนี่ยนะครับมันมีหลายกรอบความร่วมมือด้วยกันนะครับก็คือเพราะว่า แน่นอนประเทศเรามันติดกันนะครับ มีหลายกลุ่มที่เราต้องจอยกันนะครับก็คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับหรือว่า Greater แม่โขง Sub-Region นะครับ GMS นั่นเองนะครับมี 7 ระบบเศรษฐกิจด้วยกันนะครับก็คือเมียนมาไทยกัมพูชาลาว เวียดนามนะครับแล้วก็2มณฑลใน ประเทศจีนนะครับก็คือยูนนานกับกวางสีนะครับนอกจากนั้นยังมีกลุ่ม ความตกลงเขตการค้าเสรี BIMSTEC นะครับซึ่ง อันนี้ก็คือ มีไทยเมียนมาแล้วก็ประเทศในเอเชียใต้นะครับถือว่าเราเอาไทยกับเมียนมาเนี่ยเป็นการลิงก์ระหว่าง อาเซียนกับกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในแถบเอเชียใต้นะครับก็คือกลุ่มของอินเดีย เนปาลศรีลังกาบังคลาเทศภูฏานนะครับ กลุ่ม ร่วมมือความร่วมมืออีกอันหนึ่งก็คือความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงนะครับในกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยก็จะมีหลายๆเรื่องที่ซ้ำซ้อนกันหลายๆเรื่องที่ไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะมีการ coordinate กันให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีก2กลุ่มนะครับซึ่งมีประเทศนอก ภูมิภาคนะครับมาเกี่ยวข้องนะครับก็คือความริเริ่ม ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างนะครับหรือว่า Lower แม่โขง Initiative นะครับไอตัว Lower แม่โขง Initiative เนี่ยก็มีสหรัฐอเมริกานะครับมีไทยแล้วก็ CLMV countries นะครับ ได้มีการพัฒนาการศึกษาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วยนะครับ มีความร่วมมือกลุ่ม ลุ่มแม่น้ำโขงกับญี่ปุ่นนะครับแม่โขง Japan Cooperation นะครับก็คือ ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือนะครับในกลุ่มของ CLMV countries แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับ สถานการณ์การลงทุนนะครับคือท่านจะเห็นได้ชัดว่า ท่านอย่าเพิ่งดูตัวเลข 2012 นะครับเพราะว่า 2012 เนี่ยคือตัวเลขที่เราได้มาไม่เต็มปีนะครับแต่ว่าตัวเลขที่เราได้มาเต็มปีเนี่ยก็คือเป็น 2011 นะครับมูลค่า การลงทุนโดยตรงเนี่ยในเมียนมาเนี่ยนะครับในช่วงที่มันมีข่าวเมียนมาเริ่มเปิดประเทศเริ่มมีการปฏิรูปนะครับสังคมปฏิรูปเศรษฐกิจเนี่ยนะครับและการเมืองเนี่ยนะครับการลงทุนไหลเข้าไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณนะครับเขาส่งสัญญาณที่ดีให้กับประชาคมโลกว่า ขณะนี้เนี่ยนะครับอุปสรรคในเรื่องการค้านะครับ การลงทุนเนี่ยในเมียนมาเองก็จะน้อยลงนะครับคือทิศทางเนี่ยมันดีแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยคือถ้าจะวิเคราะห์เมียนมาเนี่ยนะครับมันควรจะวิเคราะห์ในระดับที่เป็นพลวัตนะครับก็คือจุดณจุดเวลานี้และก็ในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงนะครับณจุดเวลานี้เนี่ยอาจจะดียังไม่เต็มที่หรือไม่ค่อยดีนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยมันมีแนวทางมันมีทิศทางที่มันจะดีขึ้นและสามารถที่จะดึงดูดการลงทุนมาจากประเทศต่างๆในภูมิภาคได้มากขึ้นนะครับถ้าท่านดูตัวเลขก็คือในปี 2011 เนี่ยนะครับคือ ตัวเลขก็คือเกือบ 20,000 ล้านนะครับในการลงทุนนะครับ ไอ้ foreign direct investment ของพม่าเนี่ยเมียนมาเนี่ยครับส่วนใหญ่มันจะไปที่ พลังงานนะครับแล้วก็เหมืองแร่นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามาดู FDI นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสัดส่วนนะครับพลังงานเนี่ย 45.7% นะครับ แก๊สน้ำมันนะครับ 34.1% นะครับ ในเรื่องของ mining นะครับ 6.7% นะครับ foreign investment สำหรับ ไทยนะครับอยู่ที่ ขณะนี้อยู่ที่ 9 จุดอันนี้คือเงินลงทุนสะสมนะครับคืออยู่ที่ 9,000 กว่าล้าน เหรียญสหรัฐนะครับ สัดส่วนคิดเป็น 22.73% นะครับเงินลงทุนสะสมที่อยู่ในเมียนมาอยู่แล้วเนี่ยนะครับจีนมีมากที่สุดนะครับอันดับ2ก็คือไทยอันดับ3คือฮ่องกงแล้วก็เกาหลีนะครับ สำหรับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับสัดส่วนการลงทุนนะครับในเมียนมานะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือ FDI นะครับถ้าท่านดูให้ชัดเลยเนี่ยนะครับ คือ FDI ของไทยนะครับที่ไปลงในประเทศในอาเซียนนะครับถ้าดูในปี 2050 เนี่ยนะครับ เมียนมาแค่ 200 กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับในขณะที่สิงคโปร์พันกว่าล้านนะครับแล้วประเทศอื่นๆก็คือ100 กว่าล้านนะครับ200 กว่าล้านนะครับซึ่งถือว่าน้อยอยู่นะครับถ้าดูไอ้ตรงแถบที่ไฮไลท์ไว้เป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับเราดูเทรนด์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันถือว่ามันก็คือสอดคล้องกับข้อมูลการลงทุนของไทยอันนี้ซึ่งเป็นข้อมูลของอังถัดนะครับที่เรา เพิ่ง launch ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับคือ World Investment Report เนี่ยคือข้อมูลมันสอดคล้องกันนะครับ ปี 51 มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น 381 นะครับ 54 นะครับคือ 1,060 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่ง สูงมากนะครับคือ growth มันสูงนะครับ growth มันสูงส่วนใหญ่ก็คือเหตุผลสำคัญอันหนึ่งก็คือเป็นการที่พม่าเนี่ยเมียนขอโทษนะครับผมขอโทษจริงๆพูดผิดบ่อยๆเมียนมาเนี่ย มีการปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็ส่งสัญญาณให้กับประชาคมโลกนะครับมีการเยือนเมียนมาโดยประธานาธิบดีโอบามานะครับฮิลลารีคลินตันนะครับที่เดินทางไปเมียนมานะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยผู้บริหารสำคัญใน EU นะครับก็เดินทางไปเมียนมาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสื่อมันส่อให้โลกรู้ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ญี่ปุ่นนะครับยกเลิกหนี้ที่ค้างอยู่ให้เมียนมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังให้เงินช่วยเหลือในการที่จะพัฒนาไอ้ สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับไอ้ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางการค้านะครับเส้นทางคมนาคมนะครับสาธารณูปโภคต่างๆนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ ยกเลิก มาตรการคว่ำบาตรนะครับ EU สหภาพยุโรปก็ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเนี่ยเนื่องจากว่าเมียนมาเนี่ยเป็นLDC นะครับ Least Developed Countries เนี่ยนะครับโอกาสที่เมียนมาจะได้ GSP เนี่ยมันก็มีสูงนะเพราะฉะนั้นก็ดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศเพื่อเข้ามาสู่เมียนมาเพราะเขาหวังว่าการลงทุนในเมียนมาเนี่ยและส่งสินค้าออกไปในตลาดที่3เนี่ยนะครับมันจะทำให้ได้ประโยชน์ในเรื่องของGSP ก็คือสิทธิพิเศษทางภาษีที่ประเทศพัฒนาแล้วให้กับประเทศกำลังพัฒนาและด้อยพัฒนานะครับ ยอดเงินสัดส่วนนะครับผมไม่พูดแล้วนะครับครับ เงินลงทุน สุทธินะครับของไทยในอาเซียนนะครับจำแนกตามประเทศนะครับว่า เราลงทุนที่ไหนมากกว่ากันนะครับไอ้ตัวเลขเป็นลบเนี่ยมันหมายความว่า เราออกไปลงทุนมากกว่าเขาเข้ามาลงทุนแน่นอนตัวเลขก็ดูไม่แปลกนะครับในเมียนมานะครับตัวเลขเป็นลบเนื่องจากว่าเราออกไปลงทุนข้างนอกมากกว่านะครับ ถ้าดูอาเซียนทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเทียบกับประเทศอาเซียนทั้งหมดนะครับพูดถึง net investment เนี่ยนะครับเงินทุนไหลเข้านะครับลบด้วยเงินทุนไหลออกนะครับถ้าเป็นลบเนี่ยมันไม่ได้หมายความไม่ดีนะครับท่านนะครับเป็นลบนี่ไม่ได้หมายความไม่ดีเพราะฉะนั้นเป็นลบเนี่ยมันหมายความว่าเราลงทุนข้างนอกเยอะนะครับมันสื่อและสะท้อนให้เห็นว่า โอกาสที่จะได้ return กลับมาในอนาคตมันมีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมที่ชมในเรื่องราวของเมียนมาเนี่ยนะครับก็คิดว่าคงจะตั้งใจฟังกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่ารายการของเราหมดเวลาเสียก่อนต้องชมตอนต่อไปนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้ สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่